ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้ผมจะปลูกมะลิ <laughs> ตอนนี้รวยเละเทะแล้ว
ครับ ครับ
ต้นนู้นก็ขายอยู่ที่ต้นละพัน
เมตรหนึ่งประมาณหน้าอกละ
ใช่ เราก็ไปหาว่าต้นอะไรที่มันเหมาะกับพื้นที่ของเราที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นสวนเก่าๆสวนโบราณ
ครับ ครับ
ก็หาไปหามาคุณแม่ไปเจอเฮ้ยไม้มะริด
ครับ
น่าสนใจ
ครับก็นอกจากพี่ป้อมนะครับจะมีทำเกี่ยวกับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็พี่ป้อมก็ยังมีต้นมะลิ นะครับต้นมะลิเป็นยังไงครับพี่ป้อม
<laughs> มะริดเนี่ยมะริดเป็นไม้ป่าโบราณนะครับเป็นไม้ป่าโบราณหายาก
มะลิ ครับ
อารมณ์เหมือนพยุงฮะใกล้เคียงกับมะริดแต่เนื้อไม้ก็จะต่างกันพยุงมีมูลค่า
ครับ
ทางเศรษฐกิจเหมือนกันมะริดกำลังเริ่มมาตอนนี้ราคาเริ่มแซงพยุงแล้วครับ
ครับ ฉะนั้นใครอยากสนใจนะครับต้นมะลิ
ได้ครับ
ต้องเริ่มตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะ สายไปเดี๋ยวค่อยคิดกันมากๆแล้วจะแบบว่าไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับหน้าตาต้นมะลิเป็นยังไงครับพี่ป้อมเจอเลยครับ
<laughs> ได้ครับผมยินดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับเมื่อกี้เราเดินมาจาก ผักแปลงสวน
ไฮโดรโปนิก
ไฮโดรโปนิกของพี่ป้อมนะครับที่นี่เรียกว่าเป็นสวนทิดป้อมนอกจากจะมีผักไฮโดรโปนิกแล้วเนี่ยพี่ป้อมยังแอบมีต้นไม้แบบว่าเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ ในอนาคตนะครับเรียกว่าต้นไม้อะไรนะครับพี่
ไม้มะลิครับ
ไม้มะลินะครับมะลิพี่ป้อมปลูกมานานเริ่มปลูกมานานยังครับอันนี้
ไม้มะลิ ผมปลูกมา4 ปีกว่าแล้วฮะ 4 ปีกว่า 4 ปีกว่าแต่ซื้อ
ปลูกมา4 ปีกว่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมจะเห็นก็จะนี้ก็เป็นเริ่มต้นเล็กๆนี่ก็ประมาณสักกี่เดือนได้แล้วครับกี่ปีได้แล้วครับเนี่ย
อันนี้ประมาณ3 เดือนกว่านะ 3-4 เดือน
ประมาณสัก 3 เดือนนะครับ ไม้มะลินี่เขา คือตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจของไม้มะลิคืออะไรครับพี่ป้อมพี่ไปได้แรงบันดาลใจมีใครมา
เราหมายความว่าครอบครัว
ครับ
ชอบต้นไม้ อยากให้บ้านเป็นบ้านสวน
ครับ
นะครับเมื่อก่อนเราปลูกเนี่ยเตยหมดนะฮะ
ไม่บอกก็รู้ครับว่าชอบต้นไม้ผมเดินมาต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับ
เมื่อก่อนเป็นเตยตรงนี้ก็เตยหมดนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นเตยหมดแล้วเราทำไม่ไหว
เป็นสวนเตยใบเตยครับ
มันเตยมันก็ร่มรื่นเย็นชื่นใจอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
พอเราเลิกเตยเราก็อยากอยากทำให้บ้านเป็นบ้านสวนเป็นบ้านป่าบ้านสวนต้นไม้ใหญ่ๆ
ครับ
เราก็ไปหาว่าต้นอะไรที่มันเหมาะกับพื้นที่ของเราที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นสวนเก่าๆสวนโบราณ
ครับ อื ม ครับ
ก็หาไปหามาคุณแม่ไปเจอเฮ้ยไม้มะลิ
ครับ
น่าสนใจทีแรกจะปลูกต้นอื่นแต่มาดูแล้วอ่ะ
อืม
สภาพพื้นที่ของเรากับสภาพของต้นไม้มันไปด้วยกันไม่ได้พยุงมันชอบแล้งก็ไม่ได้ตัดออกสักก็ไม่ได้
อันนี้มันครับ ไม้พยุงเราปลูกได้ด้วยเหรอครับ
ไม้พยุงปลูกได้แต่ไม่สวยแต่ไม่งามมะลิเนี่ยในสารบบไม้ไทยไม่มีครับเพราะว่ามันถูกแทงว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว
อ้าว สูญพันธุ์ไปแล้ว
สูญพันธุ์ไปแล้ว
อ้าวแล้วมาได้ไงอะครับนี่
ผมเคยโทรไปที่สวนกรมพฤกษศาสตร์ป่าไม้
ครับ
ของกระทรวงเกษตรที่ม.เกษตรนะเขาบอก
ครับ
เขาขอเวลาหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง
ครับ
ผ่านไป3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงหมด
กลับมาบอกว่าไม่รู้จักไม้มะริด <laughs> มันก็เลยไม่เป็นไรก็ลองหาข้อมูล
<laughs>
จนไปเจอครั้งสุดท้ายที่มีไม้มะริดคือสมัยร .5 ร.5 เสด็จไปที่จังหวัดตรัง
ป.5 นู่น ตรังอ๋อนี่เป็นไม้ใต้เหรอครับ
เป็นไม้ใต้เพราะว่าทำไมถึงเป็นไม้ใต้เพราะว่ามันชอบน้ำ
ครับ ถึงว่าเดินเข้ามาแบบดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำไปหมดเลย
เนี่ยมันมีบันทึกว่าร.5ไปที่ตรัง
ครับ
แล้วก็มีเอาคนเอาไม้ มะริดเนี่ยมาถวาย
อื
ร.5ก็รับสั่งว่าเอ๊ะไม้มะริดเนี่ยมันขึ้นที่ไหน
ม ครับ
ก็บอกว่าขึ้นบนเขาก็มีพื้นที่ราบก็มีนั่นคือบันทึกครั้งสุดท้ายที่เจอที่อ่านเจอที่ผมค้นหาข้อมูลได้
ครับ
มันมีมาจากไหนบ้างมันมีมะริดลาวมะริดไทยมะริดฟิลิปปินส์ หลากหลายสายพันธุ์
แล้วตอนนี้ที่พี่ป้อมปลูกคือมะลิ พันธุ์จากไหนครับของไทย
ของไทย ภาคใต้เราฝนเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วพม่ามันมีเมืองชื่อเมืองมะริดด้วยแล้วก็เอ้ยมันน่าจะใช่แล้วไม้ที่ผมซื้อมาก็มาจากมะริดทั้งนั้นเลย
อื
มาจากระนองมาจากด่านสิงขอนทั้งนั้นเลย
ม ครับ
แต่ที่บอกว่าเราก็หาไม้ที่ มาอยู่กับสวนเราได้คุณแม่ก็ไปเจอมันก็เด้งมาจาก
ครับ ครับ
โทรศัพท์
คือตอนแรกไม่ได้มองเรื่องของเป็นธุรกิจไม่ได้มองเรื่องการขายคือมองแค่ว่าปลูกขึ้นมาดูสวยงามร่มรื่นในบ้านเราในสวนเราเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ ใช่ ใช่เราอยากให้มันร่มรื่นอยากให้มันในบ้านเราก็เลยไป
ครับ ครับ
ซื้อมาปลูก
ครับแล้วพี่ป้อมทราบได้ไงว่ามันเป็นพืชที่สามารถสร้างรายเป็นต้นไม้สามารถสร้างรายได้ได้อะครับ
เพราะตอนนั้นที่ซื้อมาเนี่ยฮะ เขาขายอยู่ต้นละ 2,000
2,000 ต้นแค่ไหนครับ 2,000
เนี่ยฮะ
ระดับอก
ประมาณเมตร50เมตร20ถึงเมตร 50ต้นอย่างเงี้ยฮะเขาขายอยู่ที่ต้นละ120
ครับ ครับ
บาท
120
ถ้าเกิดเทียบกับพยุงมะค่ามะฮอก
ครับ
ต้นพันไม้ป่าทั้งปวงเนี่ย
ครับ
เขาขายอยู่ไม่เกินต้นละ10 บาท บางที่แจกฟรีด้วยซ้ำหน่วยงานราชการแจกฟรีด้วยซ้ำที่เป็นพยุงไม่สักไม่อะไรแจกฟรีถ้าเกิดเป็นหน่วยงานราชการถูกไหมฮะ
โอ้ ครับ นี่คือต้นที่เราเห็นนี่คือ120 บาท
ถูกต้องฮะตอนนี้ก็ราคานี้อยู่
คือตอนนี้ถ้าเกิดมีคนจะมาซื้อพี่ป้อมพี่ป้อมมันต้องขายที่
120 บาท
120
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ขายฮะ
โอเคใครอยากซื้อมาซื้อที่ผมผมขาย150
<laughs>
เดี๋ยวผมไปตัดกับพี่ป้อม120นะครับใครอยากซื้อใครสนใจอ่ะเข้ามาดูที่พี่ป้อมได้ครับ
นะฮะ ครับ ต้นนู้นก็ขายอยู่ที่ต้นละ1,000
ต้นหนูต้นนั้นหน้าอก
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งประมาณหน้าอกละ
ใช่ครับ ต้นละ 1,000
ทีนี้พอมันโตเต็มที่เนี่ยมันต้องเอาไปทำอะไรได้ครับพี่ป้อม
โตเต็มที่เลยเนี่ยจริงๆมันเป็นไม้ป่าไงมันก็อายุยาวเป็นร้อยร้อยปีได้เลย
ไม่ใช่โตเต็มที่ดีกว่าโตพอที่จะ
พอที่ใช้
ใช้เอาไปทำนั่นได้เนี่ยคือ
ได้ใช้ประโยชน์ได้ พายุ
ประมาณสัก
มะริดเนี่ยมันมีข้อดีก็คือหนึ่งเป็นไม้ที่เขานิยมหาไปทำเครื่องดนตรี
เครื่องดนตรีเช่น
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเล็กๆใช้ได้หมดเลยเครื่องดนตรีอย่างเช่นต้นเล็กๆก็เป็นขลุ่ยก็ได้
ครับ ครุยเป็นครุย
เป็นเครื่องที่ใช้เสียงนะขลุ่ยกีตาร์อะไรหมดกีตาร์ต้องต้นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
ครับ ต้นใหญ่กีตาร์ทำตรงไหนของกีตาร์เนี่ย
แต่ถ้าเกิดต้นเล็กๆเนี่ย ขลุ่ย ฮะ
ทำตรงไหนของกีตาร์คอ
ทำตัว เขาเรียกว่าไม่ใช่คอฮะ
กีตาร์ เดี๋ยวจะมีภาพจากกีตาร์ที่มาจากต้นไม้มะลิขึ้นมาปึ้ง
กับระนาด
เห็นไหมครับอันนี้
สมเด็จพระเทพเนี่ยแกก็ไปรับสั่งให้หาไม้มะริดมาทำระนาดมีอยู่เรือนหนึ่ง
ครับ พระเทพท่านทรงให้ไปหาไม้มะลิมาทำ
ใช่
ไม้ระนาด
เป็นเครื่องดนตรี
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มะริดเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยแต่ว่าที่จะให้สวยก็คือสัก 30-40 ปีขึ้นไปมันก็จะเริ่มมีเนื้อลายไม้
อ๋อ
มันจะออกครีมน้ำตาล
<coughs> ครับ
นะครับ ขาวครีมน้ำตาลออกประมาณนี้เนื้อไม้ลายสวยงามเหมือนที่ต่างเหมือนพยุ
อื ม
งเนี่ยเนื้อไม้จะออกแดงส้ม
ครับ
ดำอันนี้จะออกครีมน้ำตาล เนื้อไม้ใกล้เคียงกันเลยลายไม้สวยงาม
อื
แล้วมีน้ำหนักหนักมาก
ม
เหมาะสำหรับทำเครื่องใช้เครื่องเรือนสมัยโบราณเนี่ยฮะ
ครับ
คนที่มีสตางค์นั้นถึงจะใช้ได้เพราะมันแพง
อืมซึ่ง
ผมก็มีฝักมีด
ครับ
มีหนังสติ๊กผมมาทำเล่นอยู่
ทำหนังสติ๊กเลย
หนังสติ๊กเนี่ยทำไว้หลายอันนะ มาขอซื้อบ้างมาขโมยบ้างก็เหลือไม่กี่อัน
คือไม้มะลินี่คือเป็นไม้ที่มีลายสวยงามใช่ไหมครับต้นไม้ที่สวยงามซึ่ง
มีลวดลายสวยงาม มีน้ำหนัก
ถ้ามันโตในระดับที่มัน เต็มที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีไม้ที่ลายสวยงามนะครับซึ่งตอน่นี้ก็พี่ป้อมก็เริ่มดำเนินการที่จะ
ใช
ศึกษาหาวิธีต่างๆในการดูแลมันในการ ทำตลาดว่าจะมีใครมีคนสอบถามนี่มีข้างนอกมาสอบถามหรือมาคุยบ้างไหมครับ
ถามว่าถ้าเกิดขายเนี่ยหมดไปแล้วครับ
ถ้าจะขายหมดไปแล้วพี่ป้อมไม่ขายอะครับ
ผมเคยขาย
ครับ
เมื่อ2 ปีแล้วผมเคยขาย
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
ก็หมดแล้ว <laughs> เมล็ด
หมด ครับ
ต้องเพาะเมล็ดอย่างเดียว
เพราะเมล็ด
ไม่สามารถที่จะตอนเหมือนมะม่วงได้
มันจะมีผลของมันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวเนี่ย
ปึ้งนี่คือผลของเมล็ดนะครับ
<laughs> ได้ครับได้เลย
ก็คือผลตัวเนี้ยก็เอาเม็ดตัวเนี้ยมาปลูกตรงนี้พี่ป้อมเอาเมล็ดมาจากไหนอะครับ
ผมซื้อมาทั่วประเทศไทยครับ
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทย
แล้วเขามีขายให้เราแล้ว
มี นครปฐมมีชุมพรตรังสตูล
ครับ
มีหมดแต่ว่าสวนเขาไม่ได้ใหญ่เขาเหมือนกับว่าเหมือนต้นดั้งเดิมโบราณอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็เน้นผล
นี่ผลก็ขาย
ต้นเดียวสองต้นแล้วเอาเม็ดมาขาย
ใช่เขาก็ขาย ลูกเนี่ยถ้าเกิดลูกเนี่ยเขาขายกันลูกละ150 บาท
ลูกละ150ในหนึ่งลูกนี่มีกันหลายเม็ดอะเนาะ
ประมาณสัก 5-7 เมล็ด
โอ้โหเราก็คิดว่าแบบมีสัก100 เม็ด
<laughs> 5-7 เมล็ดเนี่ยฮะเขาขายเม็ดละ 30อะไรเงี้ยครับ
ครับ พี่ป้อมคาดหวังอะไรจากการปลูกต้นมะลินี่บ้างครับ
คาดหวังอย่างที่บอกว่าแรกๆเราอยากได้ร่มเงาเพราะมะลิเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบ
ไม้ไม่ทิ้งใบนั่นแสดงว่า
ไม่ทิ้งกิ่งตั้งแต่
มันไม่ทำให้เราต้องมานั่งกวาดใบมาตลอดเวลาไม่ต้องร่วงอะไรอย่างนั้น
ถูกต้องแล้วไม่ทิ้งใบมันก็จะให้ร่มเงาเหมือนที่เราอยากได้คือเป็นร่มเงาร่มเย็นเนี่ยดูเนี่ย
ครับ อ๋อ ตรงนี้ถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วครับมันมีวิธีดูแลรักษายังไงครับพี่ป้อมดูยุ่งยากไหมพี่
ไม่ฮะเพราะมะลิอย่างที่บอกเป็นไม้ป่าไม้ป่าเนี่ยไม่ต้องการคือคุณซื้อไปอย่างเงี้ย ตั้งไว้งี้ก็ได้
ไม่ต้องไปสนใจมัน
อีกเป็นปีค่อยลงดินก็ได้หรือมีที่ดินพร้อมแล้วลงดินเลยมันก็จะโตเร็วหน่อย
เรียกว่าเป็นไม้ถึก
ใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ย
ปลูกได้ตามสะดวก
อินทรีย์ก็ได้หรือไม่ปุ๋ยก็มันก็อยู่ได้เพราะเป็นไม้ป่า
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่มันก็จะโตช้าหน่อย
อีก10 ปีอีก5 ปีเนี่ยเราก็จะได้ผลผลิตจากมันตรงนั้นที่จะไปอะไรได้ที่ป้อมวางแผนไว้ล่วงหน้านะครับ ถ้าตอนนี้อายุสัก40ก็อีกสักประมาณ50เราก็จะมาเจอต้นใหญ่กัน <laughs> ก็ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจในอนาคตนะครับถ้าท่านใดสนใจเนาะ
ว่ามีหรือเปล่า ครับ มีที่ปลูกทิ้งไว้
ก็
นะครับมันโตต้องไปเฝ้านะไม่งั้นหาย
ได้ครับ <laughs> ใช่หายทั้งต้นเลยนะ
<laughs> หายทั้งต้นนะ
ก็มาติดต่อสอบถามกับพี่ป้อมได้พี่ป้อมยินดีให้ความสนใจแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ ซื้อไปปลูกก่อนก็ลองติดต่อพี่ป้อมดูนะว่าพี่ป้อมแกจะขายไหม <laughs> เพราะว่า แกก็อยากจะเก็บเอาไว้ไม่งั้นมัวแต่ขายไปมันก็ไม่โตสักที
เคยขายไปล็อตหนึ่ง
รอขายไปล็อตหนึ่งแล้วพออีกผ่านไป
ไม่ใช่ล็อตหนึ่งขายไปประมาณ
อีกหลายเดือนก็เนี่ยกว่าจะโต
4-5 เดือนล็อตนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ขายไปเกือบ 5,000 ต้นเนาะ
มันก็ต้องเริ่มใหม่
นี่ก็เป็นต้นมะริดนะฮะต้นมะริดอันนี้ก็ ประมาณสัก4 ปีกว่าหรือ5 ปีอันนี้นะฮะชุดนี้หน้าบ้านมีประมาณสัก200 ต้นนะครับ อย่างที่บอกว่ามะริดไม่ทิ้งกิ่งไม่ทิ้งใบนะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยใบแก่ๆเนี่ยครับ นะฮะใบแก่ๆเนี่ยไม่ทิ้งเลยมันก็จะให้ร่มเงาเหมือนที่เราอยากได้ใช่ไหมฮะของมันอยู่กับน้ำได้เลยมะริดชอบน้ำนะฮะเราปลูกเป็นท้องร่องท้องสวนเก่านี่แหละเราปลูกเพื่ออยากได้ร่มเงาอยากให้เป็นสวน เราก็เลยหามาปลูกนะฮะอยู่ได้งามเลยถ้าเกิดเป็นต้นอื่นอย่างเช่นพยุงเช่นสักเนี่ยอยู่ไม่ได้อย่างนี้นะฮะก็จะเป็น ร่มเงา ฟอร์มสวยงามเหมือนคล้ายๆกับต้นมังคุด ต้นใหญ่สุดก็ 20-25 เมตรเนี่ยฮะก็จะใหญ่มาก นะครับ อันนี้เป็นลูกมะลินะฮะอันนี้เริ่มออกลูกแล้วนะครับก็อีกสักเดือนหนึ่ง2 เดือนก็จะได้ชิม นะรสชาติมันก็จะคล้ายๆกับ ละมุดไทยหอมมันอ่อนมะลิเป็นพวก ตระกูลเดียวกับมะพร้าวมะเกลือ เป็นวงเดียวกัน นะครับเนื้อมันหอมมันอ่อนเหมือนกลิ่นเหมือนกระดังงาคนชอบก็บอกว่าหอมดีคนไม่ชอบบอกไม่ไหว <laughs> นี่ดอก
อ๋อ
ดอก
ดอกเล็กนิดเดียว
ใช่
ขออนุญาตครับ
เดี๋ยว
โอเคเห็นดอกละ
ก็จะปลูกอย่างโน่นนะต้นใหญ่ๆก็จะมีประมาณสัก200 ต้นนะตอนนี้ครับ
อืม
แต่ต้นเล็กๆเนี่ยปลูกไว้อีกก็ประมาณสัก 5,000 ต้นที่ลงดินแล้ว ครับ ส่วนต้นที่ชำอยู่พร้อมขายก็ประมาณ10,000 กว่าต้น ฮะประมาณนั้น นี่เดี๋ยวเราก็ รอให้มันโต ให้เป็นสวนเหมือนที่อยากได้ <laughs>
โอเคครับหลังจากที่เราไปดูสวนของพี่ป้อมมาเมื่อกี้นะครับก็มีผักเห็นไหมครับมีผักหลายอย่างผักไฮโดรโปนิก โอ้แล้วก็ผักต่างๆตอนนี้ บางทีอาจจะเห็นว่ามันดูแบบไม่เต็มนะด้วยความขายดีจัดพี่ก็ต้องแบบแบ่งปันนู้นตัดได้แล้วก็ไปเลยนู้นตัดได้ปุ๊บใส่ถุงไปขายเลยอะไรเงี้ยครับซึ่งก็อยากให้ทุกคนนะครับลองทำตามดูจากเล็กๆน้อยๆอย่างที่ป้อมแนะนำไปนะครับแล้วก็มีอย่างอื่นอีกเยอะแยะโดยเฉพาะต้นไม้มะลินะครับไม้มะลินี่อย่างที่ป้อมบอกว่า ถ้ามันจะมีมูลค่าสูงในอนาคต
ครับต้นไม้ทองคำ
ถ้าใครมีที่เรียกว่าต้นไม้ทองคำนะครับ ถ้าใครมีที่มีทางเนี่ยปลูกทิ้งๆไว้ก่อนนะครับสักวันหนึ่งต้นนั้นอาจจะเป็นแสนต่อหนึ่งต้นนะครับเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นไม้แบบลายมันสวยเนาะอ๋อนี่ไงนี่ไงผมเห็นอยู่ไม้มะลินี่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  ก็จะมีลายแบบนี้เลยนะครับนี่ไม้มะลินี่นะครับมันเป็นหน้าตาเป็นไงอันนี้พี่ก็ทาแลกเกอร์แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ทา
ผมเห็นเขาไปทำกีตาร์กันนะครับทำขลุ่ยทำอะไรพวกนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ป้อมนะครับแล้วก็เราขอมอบนี่ครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับข้าวรักจังข้าวออร์แกนิกนะครับมี ข้าวหลายประเภทมากเดี๋ยวเราไปติดตามได้ใน Facebook ของรักจังนะครับที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับของพี่ป้อมนี่คือสามารถติดตามได้ที่ Facebook ชื่อว่าอะไรนะครับ
สวนครัวทิดป้อมครับผม
สวนครัวทิดป้อมนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นด้วยที่หน้าจอก็มีอะไรก็ทักทายมาพี่ป้อมเขายินดีพี่ป้อมอัธยาศัยดีมากครับพี่ป้อมจะช่วยแนะนำทุกอย่างให้เรานะครับก็เราก็จะอธิบายในส่วนที่
ครับ
ช่วยทุกคนเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะครับแต่วันนี้ขอบคุณพระคุณพี่ป้อมมากนะครับก็ไปหุงข้าวนี้ทานกับผักไฮโดรโปนิกของพี่ป้อมนะครับอร่อยมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับเจอกันคราวหน้าครับ
ครับ